มัจเจสันเตนะโสมวิธิ
ทังสมาธิยามิ
อิมานิ สุขิตา โหสัพ พิยาติ
ขอจงสำริดดังพระราชหฤทัยปรารถ ทั้งหมดตรง แห่งสมเด็จพระบูรพมหากษัตราธิราชเจ้านิกรไทย ตลอดมา ขอถวายพระกุศล ด้วยการจังหวัดสงขลา ในนามของพระสงฆ์นิกร ข้าพเจ้าทั้งหลาย ล้วนมีจิตโสมนัส และสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณเป็นล้นพ้น และอุปัตตวันตรายทั้งปวง ควรมิควรแล้วแต่จะโปรดเกล้า
สมาธิยามิ
กามสรณังคัจฉามิ
ปานาติปาตา
ปิธัมมังสรณังคัจฉามิมิ
ตติยัมปิพุทธัง
คัจฉามิ
ตติยัมปิ ภะคะวะโต อะระหะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะ ปริตังพรุตมังคลัง
นะโมตัสสะ ภะคะ
ปริตังพรุตมังคลัง วิปติปติ
สรณังคัจฉามิสัมพุทธัสสะ
สาธุ
ยัมปิพุทธังสรณัง วันตุเต ปุเรนติสาครัง เอวะ
กระบะอีซูซุดีแม็กสีขาว ของเรา ตามความโบราณได้เลยนะครับ